เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาครับทุกคนครับวันนี้ครับผม Raid Hour มาอีกแล้วครับผมอัดคลิปที่ไรก็ Raid Hour ตลอดเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปที่แล้วไม่ใช่เออคลิปที่แล้วออกไปเล่นโปเกมอนเลยนะโอเคครับผมมาวันนี้เป็น Raid Hour นะวันพุธที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ Raid Hour คืออะไรนะทุก Raid Hour คือชั่วโมงที่มีบอสห้ากะโหลกนะครับผมเกิดขึ้นเกือบทุกยิมนะฮะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะอาทิตย์นี้นะครับอยู่กับเจ้า Cresselia นะครับผมเจ้าเรือเป็ดของเรานั่นเองนะครับ <laughs> เจ้าเรือเป็ดของเราเนี่ยจะอยู่ถึงนั่งวันที่หนึ่งเลยนะทุกคนวันพุธที่หนึ่งนะครับตอน สิบโมงอ๋อแปลว่า Raid Hour ของหนึ่ง December เนี่ยไม่ใช่เรือเป็ดนะเพราะมันเปลี่ยนตอน สิบโมงโอเคนะฮะแปลว่าจะเป็นวันนี้นะครับผมวันที่ สิบเจ็ด นะและอาทิตย์หน้าครับผมวันที่ ยี่สิบสี่นะฮะเจ้าเรือเป็ดจะอยู่กับเราสองอาทิตย์นะครับผมมี Shiny ด้วยนะครับให้เราลุ้นกันนะตัวนี้นะครับอยู่นานมากทุกคนถ้าใครไม่ได้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ยังได้ตีอยู่นะเป็น Raid Hour ของน้องแหละคือ Cresselia เนี่ยมาอยู่กับเราตั้งเท่าไหร่เนี่ยเกือบสิบห้าวันทุกคนผมเดาว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยน่าจะมีบอสแทรกครับผมคนน่าจะเบื่อกันแล้วน่าจะเริ่มขายไม่ออกแล้วทุกคนพอขายไม่ออกเนี่ยเขาก็ต้องเอาบอสแทรกมามาบอสมาแล้วนะครับมัวแต่คุยนะมัวแต่โม้นะครับผมเกือบไม่ได้เข้ามานะคุยต่อนิดนึงนะครับคืออาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมันยังว่างอยู่ทุกคนมันไม่มีกิจกรรมอะไรพิเศษนะฮะผมคิดว่าบอสตัวนี้มันอยู่นานเกินไปนะเขาน่าจะเอาบอสมาแทรกให้เราตีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่งั้นก็เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับที่โปเกมอนชอบจัดนะครับผมคิดว่าน่าจะว่างแล้วตรงนั้นนะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนี้นะผมยี่สิบเอ็ดนี้เนาะมี Community Day นะผมว่าคลิปนี้ลงไม่ทันนะ <laughs> เอาเป็นว่าได้ดูตอนไหนก็ดูตอนนั้นแล้วกันนะครับ <laughs> ตีไปพักหนึ่งแล้วตัวนี้ค่อนข้างอึดใช่ไหมทุกคนเหมือนจะต้องใช้คนลุมเยอะอยู่นะฮะใช่ไหมน้องเรือเป็ดเห็นไหมไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> ดูข้างหน้าเดี๋ยวดูตอนจับนะทุกคนเรือเป็ดชัดๆเลยฮะทุกคนดูสินี่เราตีกันเก้าคนนะเว้ยเก้าคนยังแบบโอ้โห รถช้ามากเลยครับช้าจริงๆครับผมตัวผมก็ไม่ใช่ตัวอ่อนๆนะวันนี้ผมตีกันประมาณสี่ตัวครับไม่น่าจะพลาดนะสี่ตัวนะฮะน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการอัดคลิปนะ <laughs> ผมมี Shiny นะทุกคนตัวนี้ผม trade มาครับตอนนั้นผมเอาตัวไป trade กับพี่เขานะผมก็เลยเลือกตัวนี้นะเพราะว่าเหมือนยังไม่มี Shiny มั้งก็เลย trade มานะตอนนั้น lucky trade แหละฮะไม่รู้จะเอาอะไร trade ก็เลยเอาตัวนี้มานะเพราะพี่เขาไม่มีตัวที่ผมต้องการครับเหมือนจะไม่ค่อยเก่งใช่ไหมผมไม่รู้มันเก่งหรือเปล่าอ่ะคือผมไม่ใช่สาย พี วี พี อ่ะตัวนี้ไม่ได้ใช้ตีบอสครับเรียบร้อยครับผมตัวแรกนะครับครึ่งหนึ่งพอดีเลยทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบวิได้นะเมื่อกี้นะผมโอเค Shiny จงมา Shiny มาหน่อย Shiny เอ๋ยจงมามาแบบเท่ๆเลยนะเปิดคลิปหน่อยใช่ ใช่ ใช่ ไม่นี่ครับผมโอ้โหหนึ่งห้าหกหกเดี๋ยวผมขอดูหนึ่งร้อยเท่าไหร่ดูแป๊บหนึ่งนะฮะหนึ่งหกสามสามครับผม ซี พี ไม่ boost นะ boost คือสองศูนย์สี่หนึ่งนะครับผมไม่ชอบตัวเนี้ยมันเสียเวลาจับมากคือน้องชอบโยกซ้ายขวาฮะ มันล็อกบอลประมาณนี้แหละทุกคนผมจำได้นะฮะประมาณคางเขานะครับโยนก็โยนไม่ยากครับผมเห็นปะโยนเบานะครับโยนเบา ค่อนข้างโยนง่ายแต่มันน่ารำคาญตรงน้องชอบโยกซ้ายขวาแล้วตัวที่มันโยกซ้ายขวาแล้วมันไปตีตรงซ้ายขวาเนี่ยโอ้โหอย่างยากเลยทุกคนนี่มันใช้นี่เก๋ปะเนี่ยลูกเดียวติดเลยเสร็จไปแล้วตัวแรกเลยนะเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งรอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมมาทุกคนครับตัวที่สองนะครับผม มาแล้วตีเรือเป็ดที่ยิมยีราฟยีราฟตัวนี้หนึ่งก็เอาไปทำเป็นยิมได้เว้ย ดีจังเลยอะยังอยู่ไหมฮะยีราฟตัวนี้ <laughs> โอเคเจ็ดคนนะเข้าบูธนี่บูธอะไรอะบูธมืดอะมาเริ่มเลยครับผมตัวที่สองของเรานะฮะตัวนี้เหมือนจะต้องใช้เป็นแบบตัวหลีกล่างกันป่ะครับหมายถึงแบบใช้เกตลีกอะแต่ ซี พี ต่ำสุดมันหนึ่งห้าห้าห้านะครับถ้าอยากจะเอาไปใช้หลีกล่างนะก็ต้องไป trade นะครับผม <laughs> trade กับ ไอ ดี รองนะแต่ไม่ต้องกังวลฮะเรื่อง trade ให้ ซี พี ลดนี่ไว้ใจได้เลยครับผม <laughs> ไว้ใจโปเกมอนโกได้เลยนะโอเคใกล้แล้วทำไมมันเร็วกว่าเมื่อกี้อีกวะมันพอๆกันเลยอะ ทั้งๆที่เจ็ดคนนะทุกคนคนหายไปสองคนนะเว้ยมันจะต้องช้ากว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับนี่คือเสร็จแบบใกล้ๆกันเลยหูหายไปสองคนทำไมมันไม่ต่างเลยฮะหรือสองคนที่เขาเข้ามาช่วยเขาไม่ตีกับผมชัยดี้จงมา ชัยเอ๋ยชัยดี้ ชัย ชัย ชัยตัวที่สองก็ได้ใจ ไม่นี่ครับผมโหแล้วตัวนี้ดีด้วยนะถ้าชัยดี้ที่มันโคตรเจ๋มเลยฮะเนี่ยไม่เหมือนเรือเป็ดตรงไหน น้องเรือเป็ดโอ้โห น่าจะ สูงไปเหรอจริงๆวงมันน่าจะเล็กไปครับผมว่าเราลองขยายวงให้ใหญ่กว่านี้หน่อยดีไหมโอ้โห ติดวันแรกสองอันเลยฮะโอเคครับผมสักครู่หนึ่งนะรอตัวต่อไปกันนะครับผมผมจะต้องได้ shiny จากคลิปนี้ไม่ได้โชว์หลายคลิปแล้ว <laughs> มาทุกคนครับตัวที่สามนะครับผม shiny ต้องลงได้แล้วหูแปดคนนะผมจะได้ลงไวๆนะฮะตอนนี้ก็ล่วงเลยมานานแล้วครับเลยเวลามาค่อนข้างนานแล้วผมเพิ่งได้ตัวที่สามเองนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ shiny ก่อนสี่ตัวไหม <laughs> มาเริ่มแล้วครับผมจริงๆโมเดลนี้ของโปเกมอนก็มีเยอะนะครับมีไอตัวมันเองใช่ป่ะเดือเป็ดนี่กิราติน่าตัวนี้ก็ใช่นะครับมีตัวอื่นอีกไหมอ๋อจริงๆเราเมกาอีโวกิราโดสก็ได้นะครับผมเมกากิราโดสมันจากตอนแรกเป็นน้ำกับบินใช่ไหมเป็นน้ำกับมืดครับผมเพราะว่าเมกากิราโดสผมก็ใช้ได้เลยนะมันมีท่ามืดทั้งสองท่าเป็นท่าดีด้วยนะฮะก็เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับผมเรามาสอนจับกันนะเหมือนเดิมนะครับวันนี้มันตีตัวเดียวไงมันได้โฟกัสหน่อยนะครับไม่เหมือนตอนที่เราตีไอ้พวก Sword of Justice อะมันหลายตัวเกินอะผมไม่รู้จะไปทำคลิปตอนไหนครับอย่างที่ผมบอกผมยุ่งมากเลยนะจริงๆถ้าไม่ยุ่งก็อาจจะตีแล้วก็แบบทำคลิปแยกมาเลยก็ได้แต่คือแบบยุ่งมากนะฮะอยากทำคลิปสอนจับให้ครบอยู่เหมือนกันนะคือแบบเวลาบอสมันมาใหม่ก็อะถ้ามันไม่เปลี่ยนวงก็เอาไปดูอะไรเงี้ยนะครับผมอยากทำให้ดูอย่างนั้นนะครับผมยังไม่เคยทำคลิปสอนจับนะเจ้าตัวนี้นะไปดูแล้วรู้สึกจะมีปัญหาด้วยคลิปนี้บอลค้าง อยู่ๆมันก็บอลปิ้วปิ้วปิ้วไปเองนะเหมือนจะรุนๆเออเออนะก็เลยมาอันนี้แหละเดี๋ยวสอนจับกันตัวสุดท้ายนะแต่ก็คงไม่ได้แยกคลิปนะตอนนี้นะผมเอาเป็นอย่างนี้เลยทุกคนตีตีไปแล้วก็ไปดูสอนจับตอนหลังสุดเอาแล้วกันนะผมว่าน่าจะโอเคนะใช่เอ๋ยใช่นี่ใช่นี่จงมา ใช่ นี่เอ๋ยใช่ใช่ไม่นี่อีกแล้วครับผมหนึ่งหกศูนย์สามตัวนี้เป็นตัวที่โยกไปทางซ้ายและขวาแต่โยกนิดเดียวนะทุกคนสังเกตป่ะนิดเดียวนะครับไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบโหจะไปอยู่ริมจอเอานะครับวงนี้ได้ไหมอ่ะโอ้ยวงนี้ก็ได้เลยครับผมใหญ่กว่าทรงผมมันก็ได้นะทุกคนจะงอยจะงอยผมอย่างเงี้ย <laughs> เรียกอะไรดีเมื่อกี้ผมล็อกวงประมาณนี้ใช่ไหมเออประมาณนี้คือใหญ่กว่าจะงอยผมนิดนึงนะครับผมลองมุมนี้หน่อยเออเป็นไง <laughs> วงมันใหญ่นะมันก็เลยดูโยนง่ายนะครับแนวแล้วมั้งเมื่อกี้น่าจะฟุก <laughs> รอบเดียวพอ เออไม่ฟุกเป็นไงเอออย่างนี้ไม่ฟุกเออพอแล้วไม่มีรอบสามแล้วพอพอเดี๋ยวหน้าแตก <laughs> เฮ้ยนายก็จะเอาให้เราพลาดให้ได้ใช่ไหมเออมาตรงกลางนี่ เออจะให้เราพลาดได้ได้เลยใช่ไหมอุตส่าห์โชว์เท่นะโยน X สองลูกติดอยู่ทางซ้ายได้แล้วอย่างเงี้ย อุตส่าห์โชว์เท่แล้วทำไมมันนี้มันดื้อจังเลยทุกคนไอ้สองตัวนั้นมันใช้ที่ปลอมแน่เลย ยังย้อมสีไม่เสร็จแล้วรีบออกมาก่อนไงโคตรเศร้า เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ดื้ออยู่นะฮะแล้วก็ไม่ดีด้วยครับผมไม่ดีเลยนะหายไปตั้งสิบค่านะหายไปสิบ ไอ วี แล้วเยอะมากเลยครับทำไมมันมีแต่การ์ดน็อตวะถ้า exclusive เหรอสามตัวได้การ์ดน็อตหมดเลยอ่ะมาผมตัวสุดท้ายแล้วฮะมาดูกันว่าเราจะได้ shiny หรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าได้ shiny ก็ไม่ได้สอนจับสิเออไปดูต้นคลิปเอาละกันนะเออตัวนี้ขอ shiny มาปิดคลิปบ้างได้ไหม <laughs> ทุกคนเราไม่ได้ shiny มากี่คลิปแล้วอะเฮ้ย ยิมนี้หรือเปล่าที่ผมได้ไอ้ซาเชียนร้อยอะตัวนี้ shiny จะมาไหมเนี่ย มาก็ดีนะให้ shiny มาออกคลิปบ้างนะครับ Raid House นี่ไม่ค่อยจะมี shiny ในคลิปเลยครับผมไปได้ใน Raid House ก็วันที่ไม่ได้อัดคลิปนะก็มีนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างไวนะครับหกคนนะผมมา ผมได้ shiny แน่นอนทุกคน shiny ปิดคลิปโอ้โหสวยงามมากสีสวยสุดๆนะ Cresselia shiny จงมาลง ไอ ดี ได้แล้วคุยกันหลายรอบแล้วนะโปเกมอนโก ผมคลิปบ้าง นะ ผ่านมาหลายคลิปแล้วเนี่ย Raid House ไม่เคยได้บอลเลยมาทุกคนใช่เอ๋ย shiny เป็นยังไงมาดูกันทุกคนมาดูกันใช่ใช่ใช่ไม่นี่ครับผมไอ้บ้าเอ้ยโอ้ละหนึ่งห้าแปดสอง โอ้ยแล้วผมไปให้เบอร์รี่ทองมันจะติดลูกแรกวะเนี่ยมามาสอนจับกันนะทุกคนมาตามที่สัญญานะครับมาผมทุกคนนะสอนจับกันนะครับนี่นะครับผม Cresselia นะฮะก็ใครอยากจับได้ง่ายนะอย่างที่ผมบอกทุกคนนะให้ใช้เป็นเบอร์รี่ทองนะหรือว่าราสเบอร์รี่นะครับใครอยากได้ลูกอมเพิ่มขึ้นนะครับก็ใช้เป็นไอ้สับปะรดนะครับหรือว่า silver ไอ้สับปะรดเงินก็ได้นะแต่ผมแนะนำนะสับปะรดเงินเอาไปใช้จับตัวข้างนอกดีกว่านะเนื่องจากมันไม่ได้เพิ่ม catch rate มากขนาดนั้นนะโอเคนะครับอันนี้คือเราล็อกบอลก่อนนะล็อกบอลเนี่ยล็อกบอลประมาณเลยจะงอยข้างล่างเนี่ยจะงอยผมเนี่ยทุกคนเออมันเหมือนผมเห็นปะ <laughs> อันนี้นะเมื่อกี้ที่ผมล็อกไว้เลยมาหน่อยนึงเห็นไหมฮะนิดนึงนะครับแล้วตอนจะโยนบอลยังไงตอนที่เขาตีมาเนี่ยครับเราเริ่มควงบอลนะครับผมตอนเขากลับไปเนี่ย ปั๊บเนี่ยกลับไปกำลังจะถึงนะทุกคนมันจะเราจะโยนบอลไปตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะโยนให้ดูนะครับไม่ยากนะทุกคนโยนก็แค่นี้เองนะครับผมโอ้โหพลาดไปนิดเดียวเองฮะขอโทษทีนะครับโยนไม่แรงทุกคนนิดเดียวนะครึ่งจอเองนะฮะเห็นปะประมาณนี้นะครับผมผมโยนประมาณนี้ถ้าดูไม่ผิดนะประมาณนี้แหละนะครับ โยนง่ายครับทุกคนแล้วก็ผมว่าจับค่อนข้างง่ายนะไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะแต่มันน่ารำคาญตรงน้องจะโยกซ้ายขวาเนี่ยทุกคนผมมาโยนทางซ้ายให้ดูหลายรอบแล้วผมพอโยนได้นะโยนขวานี่ไม่ไม่ดีกว่า <laughs> ถ้าใครอยากจับให้โชว์ก็รอตรงกลางนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับ ตีตัวนี้ให้เผื่อเวลาจับนิดนึงนะครับผมเพราะว่าน้องอาจจะโยกไปมานะ ผมว่าโยนไม่ยากนะครับแล้วก็จับแคสเลสผมว่า <laughs> มันง่ายอ่ะง่ายกว่าตัวอื่นอ่ะ ด้านนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เลยทุกคน ผมขอแบบเอาชัวร์ๆดีกว่านะครับสอนจับนะครับผมลูกแรกเขาพลาดไปแล้ว <laughs> ทีนี้นี่ผมก็โยนได้นะทุกคนเห็นกันไหมน่าจะเห็นนะผมดูจากรีโมทผมนะ น่าจะได้อยู่นะครับ เออได้อยู่ <laughs> ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะแต่ว่าใครทำได้ก็เอาเลยนะครับโอ้โห critical catch นี่เพิ่งสอนได้ไม่กี่ลูกเอง critical catch สักงั้นนะครับโอ้โห ไม่ดีทุกคนน่าจะต่ำมากๆนะโอ้โห หนึ่งห้าห้าห้าคือร้อยล่างนะผมก็ได้มาเยอะอยู่เยอะอยู่ <laughs> โอเคผมสวัสดีก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้นะครับมี supporter ระดับนักผจญภัยเข้ามา support เรานะครับตามชื่อที่ขึ้นตรงนี้เลยนะขอบคุณเป็นกรณีพิเศษนะครับและใครพอมีกำลังนะอยาก support เรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับกดได้เลยนะผมก็จะขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะใครจะกดเข้ามานะใครที่กดเข้ามาแล้วผมมี Discord ประจำให้นะสำหรับ supporter ที่ active อยู่นะเข้ามาคุยกับผมได้มากขึ้นใน Discord นะครับผมนี่ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดี นี่เรือเป็ดเฮ้ยผมมีสองตัวแล้วเหรอ ผม Future Sight ไม่น่าใช้เลยครับใครยังไม่กด support ไม่เป็นไรนะครับสติกเกอร์ไลน์นะชักคามฉลามขาวสายเขียวโหลดไปใช้ก่อนนะครับ โหลดเลย รออะไรโหลดเลย